สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านย่าอบ ชีวิตบ้านๆนะคะ ทุกท่าน ตอนนี้เราก็มาใช้ชีวิตแบบบ้านๆของปู่กับย่านะคะ ดูนะคะ คุณปู่ตื่นขึ้นมาแต่เช้านะคะ สับหน่อไม้นะคะ แบบเราฟันไม่ดีเนาะ คุณปู่คุณย่าฟันไม่ค่อยจะดีนะคะ ก็เลยต้องสับละเอียดน้อย เราเยอะๆแล้วเนาะ ปู่ก็ตื่นขึ้นมาสับละเอียดมากเลยนะคะ นี่แล้วก็ไปซื้อกับข้าวนะคะ สั่งให้เราเนี่ยต้มก่อน ก็ใช้กระทะไฟฟ้านะเราอยู่ทุ่งนาเนาะ ใช้กระทะไฟฟ้านะคะ คอย คุณปู่ว่าจะแกงเปอะให้คุณย่ากินนะคะ ซึ่งคุณย่าก็ทำไม่เป็นนะคะ รอให้เขาจัดการอย่างเดียวนะ เป็นผู้ช่วยนะคะ ทุกท่าน ดูนะจะแกงออกเป็นอย่างไรเนาะ
แต่ว่าจะเอาแบ่งแกงไม่ได้นะ
เหรอ
เอา
หม้อใหญ่เลย
แบ่งหม้อใหญ่เลยกินหลายบ้าน
กินกินหลายวันอ้าวเอาเข้าไปอย่าให้ผิดก็พอแล้ว โอ้โหฝีมือคุณปู่นะคะเนี่ย คุณคุณคุณย่าหมดแต่โม
โมเตโม
<laughs> แกงเสร็จแล้วยังไม่ได้ถ่ายเลยเอาหมดแต่โม
น้ำปลาร้า อึ๊บใส่บูลงไป เขาเรียกว่าแกงเปิดหน่อไม้
นี่นะคะคุณปู่แกงเปิดหน่อไม้นะคะ
อุปกรณ์เราไม่ วัสดุเราอาจจะไม่ครบนะครับ เอาเท่าที่มีเนาะ
เราก็อยู่แบบกระท่อมเนาะยังไม่อะไรก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยเนาะพ่อเนาะ
อืม ใช่ใช่ โอ้หม้อเต็มหม้อเลยนะเนี่ย
แล้วก็ใช้กระทะไฟฟ้านะคะหม้อไฟฟ้าเนาะ
เชฟกระทะไฟฟ้า
เชฟเชฟกระทะไฟฟ้านะคะ
<laughs> โอ้ล้นหม้อเลยแม่เอ้ย
ชะอมเมื่อวานก็ไม่ได้ซื้อมา
เออไม่มีที่ร้านก็ไม่มี ใบแมงลักก็ไป อีกร้านหนึ่ง
อืม ดูนะคะ คงอร่อยน่าดูขนาดแกงอะไรนะ แกงอ่อมใช่ไหม
แกงอ่อม
โอ้แกงอ่อมแซ่บน่าดูเลยนะคะแกงอ่อมก็อร่อยนะคุณปู่ทำนะคุณย่าทำอะไรคุณย่าทำอะไรกิน
ต้มไข่ทอดไข่
<laughs>
เมนูไข่
คุณย่าทำเมนูไข่นะคะ จะตำอีกไม่พอนี่
ไม่ไม่จะเอาน้ำมาละลาย
อืม รีบกินเราจะได้ไปธุระอีกเนาะ
อืม
ใกล้จะเสร็จแล้ว
ไก่แล้วครับ
นี่คุณพ่อเขาตั้งใจ
ใส่ เราใส่พริกแค่สองเม็ดพอนะครับผมเผ็ด
<laughs> ฝีมือคุณพ่อนะคะ
นะเรา
ทำอะไรก็อร่อยนะคะทำอะไรก็ก็มีฝีมือในการเป็นกุ๊กนะคะอร่อย
เสน่ห์เสน่ห์ไปจวักเมียรักจะตาย
<laughs> แค่นี้ก็รักแล้วพ่อ แต่ถ้าทำให้กินทุกวันนี้ก็รักตายเลยเนี่ย ทำไปจิ้มไปนะคะเดี๋ยวขอจบ คลิปจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ นี่ฝีมือคุณพ่อนะคะเนี่ย ฝีมือคุณปู่นะคะฝีมือคุณปู่ของเราเองนะคะ ครัวเรายังไม่เสร็จนะเราวันนี้จะไปซื้อของอีก เออเมื่อเช้าก็หาปลาได้เยอะนะพ่อนะ
อืมหมานหมาน
หมานมากนะคะวิธีหากินของคุณปู่เนี่ยหมานมากเลยนะคะ เอาเห็ดมาใส่ด้วยนะได้ทั้งเห็ดได้ทั้งปลานะเมื่อเช้าในรอบบริเวณบ้านเรานี่แหละ เอาเห็ดมาด้วยเห็ดอะไรนะที่แกเอามาลาบนะเห็ดขอนขาวเนาะ
ขอนเก็บขอนมะม่วง
เห็ดขอนมะม่วงนะเอาใส่ลงไปด้วยเนาะ ไอเห็ดขมเห็ดโขนนะหาทั้งปลาหาทั้งเห็ดนะคะใส่ผสมกันลงไปเนี่ย เนี่ยหากินรอบบ้านนะคะ นี่ฝีมือคุณปู่นะคะ มันก็ใส่อะไรต่อใส่อะไรนะคะเรามัวแต่ฝอยอยู่นะคะ คุณปู่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะเป็นกำลังใจให้คุณปู่ด้วยเด้อ
เรากินกับเมียคงไม่ได้กินหรอกครับไม่ปล่อย
อะไรนะว่าไง
เรากินกับเมียคงท้องแห้งครับไม่ฝอยเยอะ รับโทรศัพท์โอ้ยเนาะ
เนี่ยมีธุระเยอะโทรศัพท์เยอะใช่ไหม
ในธุระเยอะธุรกิจเยอะไงธุรกิจเยอะ
อ่า
เราต้องเป็นพ่อครัวนะครับ
อยากกินอะไรอะไรต้องทำเองใช่ไหม
ทำเอง
ไม่งั้นนี่กินแต่ไข่
ไม่งั้นเรา ไม่ไข่ทอดก็ทอดไข่
แล้วผัดข้าวใช่ไหม
เออเดี๋ยวผัดข้าวข้าวผัดไข่
ข้าวผัด วันนี้ไม่พ้นไข่นะคะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณค่ะคุณพ่อคุณปู่บ๊ายบายค่ะ